ทิ้งเสานี้แหละ
เออเนี่ยแหละ
แกเสาต้นนี้เลย
เฮ้ยฟินโซจู
ไม่อยู่สุขไม่อยู่สุข
วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนจะได้ของฝากจากเกาหลี import จากเนสเอง อยู่ในนี้แล้วตื่นเต้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่บอกถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยแจก พรุ่งนี้
ตกลงนี่ไปเกาหลีหรือไปไหน
บริษัทจากสุพรรณไม่ขับสุพรรณไปเว้ย
ไปเว้ย
เย้ Welcome to Thailand. Welcome to Bangkok Airways.
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สายการบินละ
เห็นไหมบอกแล้วแป๊บเดียวไม่นาน วันนั้นเพิ่งมาส่งเลยวันนี้มารับแล้ว
ไปอีกเนี่ย
ไปแป๊บเดียวเอง
ไปอีก ยาวๆแกยืนนิ่งๆ
สวัสดีค่ะ
ดูดิคนโฟกัสอยากจะโฟกัส
อะไรนะ
โอ้จ้า
สีเปลี่ยนไปแล้วเหรอ แกต่างแกต่างขนาดนี้เหรอไปไหนมาเนี่ย น่ะ สวัสดีค่ะ
เออจริง แกนิ่งจริงปะเนี่ย
คล้ายๆอยู่บ้านเลยนะแต่ตัวสั้นกว่า
ไปไม่ได้เลยไม่ไปเลย
กลับมาฟันเหยินกว่าเดิมเลย หนาว หนาวจะฟันออกปาก กินตลอดฟันอ่อนฟันออกบ่อยๆไม่ต้องซูมนะ
จะยืนเฉยเนี่ย จะถ่ายคลิปแทนเลยเหรอ
บอกให้ถ่ายรูปแต่ไม่แพ็คให้เลย
หน้าแดง
จะนินทาแล้วเขาคิด
หน้าแดงเชียว
ไม่รู้หรอกว่าใคร
เสียงดีเว้ยเสียงดี
บอกทำไม
นี่ไงมันแอดให้เราเนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
ไม่คิดว่าจะมารับนะ
นี่เขากล้องเราโฟกัสเอาอีกแล้ว
จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะ
กลับได้ไหมกลับได้ไหมกลับ
ไม่เราของฝากก่อนแล้วเดี๋ยวกลับเลย
แจกของดีกว่า
แจกแล้วกลับเลยนะ
แจกแล้ว
แจกกลับเลย
วางไว้ก่อนนะเอาก่อนนะคะวางไว้ก่อน ระวังไว้ก่อนนะ
แกแฟด
มา
ขอโทษค่ะ
ของฝากจากเกาหลี ไม่ได้ไปเจอแต่ทหารแถวตึกนกอะไรไม่รู้
ตำรวจอะตำรวจอะ
ของฝาก
ของฝากอ่ะ
ตำรวจอะ
ผู้ชาย
ตำรวจเหรอไม่ยอมกลับมา ไปเกาหลีขึ้นชื่อความสวยความงามใช่ไหมคะวันนี้เรามาเสนอขายท่านเพียง399 บาท ใช่เหรอ เป็นมาร์กหน้าค่ะจะแจกทุกคนให้หน้ากระจ่างใส Bird Nest and Bright ค่ะ มาร์กหน้าฉบับมีหน้ากระจ่างใสนะคะทำจากรังนกหน้าจะได้ Bright ค่ะ มีขายแล้วทุกท่านเนี่ย
เองขายเอง
เหมาหมดจนคน
ประธานบริษัท
ฮะ
เปล่า ประธานบริษัทไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนอยู่เคาน์เตอร์น่ะแฟนคลับไปเห็นพวกคุณแม่ไปเห็นเหมากันแล้วแผงนั้นอ่ะเฉพาะอันเนี้ยหมดไปแถบเดียวแล้วพนักงานต้องเอามาเติมเพราะว่า
เขาไม่งงเหรอเขาไม่งงเหรอ
ดียังไงอ่ะ เขาก็งงคนรู้ก็ไม่รู้สมิดาสมิดาสมิดาอะไรไม่รู้แล้วก็ว่ามันดีมันดีฟินฟินฟิน บอกว่าฟินฟินบอกว่าสมิดาสมิดาจะแจกนะคะนอกจากคนนี้รายการ มาขอบคุณค่ะ โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันไม้จริง ถ่ายไม่ได้หรอกมันไม่อยู่นี่ เอ๊ะอันนี้วางไว้หน่อยแจกของไม่ครบเลย อันนี้ ทำเสร็จแล้วแล้วรูปที่ส่งมาสวยนะ มาค่ะ นี่ค่ะเอาไปใช้นะคะ หน้าเนียนใสค่ะ มันมีเฉยเลยอ่ะ นี่ค่ะ ฟิน ใช้แล้วหน้าขาวไม่พอยังฟินอีก นะคะตาก็
ไปเมื่อวานไงไปได้ยังไง BN Airline
โอ๊ย ตลกสิ เอ็นอยู่เอ็นอยู่
อ่า
นี่ค่ะขอบคุณนะคะเอาไปมาร์กหน้ากัน ของฝากจากแดนไกลค่ะเกาหลีค่ะ ถึงแม้ว่าถ้ามีขายที่ไทยเนี่ยมันจะคนละ feel ลองดูดีๆจะได้กิน duty free เกาหลี
หน้าไม่โคตรหื่นเลย
น่าฟินจัง
สาวก็รักษาก็รักษาก็รักษา
พี่โดนบังคับลูกมาทำงานแล้วเนี่ย ไม่ยอมใครเลย
ค่ะ
ต้องแถมนี้ไม่มีใคร
ไอ้นี่แถมไม่ให้
เดี๋ยวเอามาขายเลย
ได้ลูกชัดแล้วเว้ยได้ลูกชัดแล้วเว้ย
ได้
หนูไม่ได้กดนะ
แฟนแม่ล่ะ
มือสั่นรัวไว้ก่อนรัวไว้ก่อน
ก่อนให้พี่บีก่อน
หน้าขาวก็จัดใสขอบคุณค่ะ
ระวังสวยกว่านี้นะ
นี่แหละหลายคนเลยไปหอบครีมมาว่าอีก3 เดือนจะมาถ่ายรูปใหม่ เปลี่ยนไปเยอะได้ทั้งยาล้างตับไตไส้พุง
ทำหน้าขาวอย่างเดียวแล้วคอล่ะ
ของพี่คนเดียวแหละ
แล้วตัวล่ะแล้วแขนล่ะ
ก็ประมาณ5 นาทีน้ำมันมีอยู่ก็บีบตัว ลาดไปด้วยกันจะดีเหรอ
น้ำร้อนลวก
นี่ค่ะอ๋อได้แล้วเหรอ
ขาวใสเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ใครยังไม่ได้คะทางนี้
พี่มูยังไม่ได้
ค่ะ
พี่บอลยังไม่ได้พี่บอลยังไม่ได้
เนพี่บอลยังไม่ได้
ขอสอง
มีหน้าหลังอีก
อุ้ย เชฟไหนคะ ซื้อมาจากไหนคะ
ค่ะชั้น2เฟส4มาเลยมาเลยบอกเนี่ยแล้วว่ารอหน่อย แล้วเห็นคนรุมตรงนั้นแหละกำลังแจกของอยู่ บอกแล้วบอกแล้วเร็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 วว่าได้
ไม่เป็นไร อันนี้ได้กินตลาดเลยจ้ะ นี่น่ะ เดี๋ยวเขา ลุงจะว่าไหมเนี่ย ไม่ว่าหรอกเราแค่ว่า ใช่ว่าตัวแทนจำหน่ายเห็นไหม
ไปรับมาขายเถอะ
ใส่กระเป๋าก่อน ไปหลักฐาน
โอ้งั้นเก็บไว้เถอะ งั้นเก็บไว้เถอะ ไม่เป็นไรงั้นเก็บไว้เถอะ
ไม่เก็บ
เก็บไว้แล้วเหรอ
เก็บแล้วค่ะ ได้ซื้อมาต่างหาก
อ๋อ ให้พี่หมอเลยกะจะเอาจากมือเนส
เอา
เขาจะรับจากมือน้องเขาจะรับได้จากน้องโอเค
ให้ไว้ด้วยนะ ให้
เก็บไว้แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ซื้อแล้ว
แต่มาน้องซื้อไม่ได้ซื้อเอง
ไม่ตั้งใจไม่ซื้อตั้งใจจะมาเอาจากมือ
ไอ้ยอ อ้าว ตายละ แม่แกะใหม่ให้หน่อยดิ เดี๋ยวแม่แกะแม่แกะบางหน้าให้หน่อย
เอาไปก่อนมามีซื้อมาอีก เอาไปก่อนเลย
บอกไหนอ่ะ
เข้าไปแล้ว
สนุกไหมหมอ ใช่ไหม ดูบรรยากาศก็รู้แล้วสนุก
ใครอ่ะแฟนพี่นีก็ชอบเนส ใครอ่ะแฟนพี่นี แฟนนี
หน้าตาดีเหมือนกัน
เต็มแน่เลย
โอเค
ช้าจังหมอ คนช้านะ
ไม่ทันแล้ว
แก้มยักษ์ไหล หิว
โอ้ยศัลยกรรมมาเนี่ย
ศัลยกรรมอ่ะ
ทำอย่างอื่นก่อน
ใช่จะบอกอะไรนะแถวอะไรนะ แถวห้า
ห้าไงอ๋อ
บริษัทไปไอดอลปิดไงพี่ก็เลยต้องมารับนายหญิงแทน
ใคร
เจ้านายไปโยนโบ
ไม่
เอาเหรอมีโยนโบเหรอ
เฮ้ยมันลงโซเชียลอยู่
ถามไปเอาไปล้างท่อเหรอไปกับใครอ่ะ
ไปกับบุ๊ก
เล่นเป็นเหรอ
เป็น
โอเคนะหยุด
ว่าลูกชาย
ต้องเจอเนสนี่สไลด์ไปกับท่อ
ท่อสะอาดเลย
เนสขาสไลด์ไปกับท่อ ที่ไหนไงเจอ รถมาค่ะหลบชนค่ะ
หลบชนคืออะไรวะหลบวิสาชน
หลบชน
ไม่ผิดกฎหมายแล้วไงเพราะว่ามีใบขับขี่แล้วไง
โอ้ยเหมือนแบบขี่ช่วยให้กันชนได้เลยอ่ะ
กรุณาดับเครื่อง
อย่าชนนะอย่าชนนะชูแบบ
ไปลูก
ใช้ได้เหรอ
ไม่ได้
มันเป็นเหรอมันต้องรีไอ้นั่นออกอ่ะ
โอ้ยนึกว่ารถใครขี่กลางถนนเลยพี่บอล
รถให้ขี่ตรงไหนอะ ได้ขี่ฟุตบาท
ขอโทษขอโทษ พี่บอลไม่ดับรถอ่ะเปลืองน้ำมันหรือติดแก๊สคะ
พี่บอลรวย
อ๋อถ้ารวยก็เปิดไว้เลยค่ะ เห็นงานอาทิตย์หน้าแล้วดีใจเนาะ
ดีใจมาก
เต็มทุกวันดีแล้วแหละ งาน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  เพื่ออนาคต
เนทเปิดเทอมวันไหน
เปิดเทอมน่าจะวันที่10 มิถุนาค่ะ
ผมนี่ที่วันที่9เอาไหม
ปีหน้าเรียนไหนอ่ะ
นี้ไหม
แล้วผลนี้
ปีนี้เรียนรังสิตไงปีหน้าเรียนไหน
ปีหน้าก็เรียนรังสิต
แล้วผลทุนรู้เมื่อไหร่อ่ะเนี่ยว่าทุนนั้นรู้เมื่อไหร่อ่ะ
ยังต้องไปสัมภาษณ์
ยังไม่ได้เรียก
ยังค่ะยัง ไม่ใช่เลย ผอมกว่าเยอะเลยอ่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ
มีคลิปไหมไม่ฟังด้วย
แหมไม่กล้าปฏิเสธหรอก ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
วันเวลาอย่างนี้แหละ
อย่างนี้ต้องไปซ้ำต้องไปซ้ำหนูต้องไปซ้ำยังไม่อิ่มเลย
นี่ต้องเจาะจงเลยว่าไป ตึกไอจีให้ได้
ไปเมียงดง
ไม่ไปหา หุ่นตรงเกาะน้ำนี่
ไปเมียงดงไปทงเดมุน
ยาทาเล็บได้เปล่าวะ
ได้ค่ะได้ได้
สีน้ำทะเลอ่ะ
ยาทะเลได้ ได้ได้ ซื้อคนแรกเลยค่ะ
จะทาก่อนด้วยนะลอกละ
ได้อะไรจากเมียงดงมั้ง
เอออายมากอุตส่าห์ถ่ายรูปกับธงชาติได้ทาเล็บไปด้วยนะ
ความรู้สึกตอนอยู่
อุ้ยทีเอ็กเพสอ่ะ
ความรู้สึกตอนอยู่บนนั้นเป็นยังไงคะ
เออ
โอ้ย
กลัวเหรอ
ต้องไปดูคลิป อัดแล้วอัดแล้ว
ดู
บรรยายแล้วไปดูคลิป
น้ำตาเล่นนะหนาเนี่ย
เห็นน้ำตาเล็ดอ่ะ
น้ำตาเล็ดนะหนา
ตาเล็ดเลยอ่ะ
เนี่ยเรากลับแท็กซี่แล้วของเต็มรถ
แล้วคันนี้อ่ะ
เนี่ยคันนี้ของเต็มรถเลย
แล้วใครขับอ่ะ
เข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวเรียกสไลด์กัน โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
อะไรนะคะ ใครบอก
ไฟเขาดี
ใช้นี่แหละเมื่อคืนเนี้ย
ใช้ที่มาร์กหน้าเลยไง
ไฟเขาดีไฟเขาดี
มาร์กหน้า อย่างนี้ค่ะ
มาร์คดีติดใจ
ถ้าใช้ดีรวมออเดอร์มาทีเดียวหนึ่ง
โอ้ขายของเลย
เออ
สั่งที่เนสได้เลยค่ะ
เหรอโอเคเอาขายเลย
ใช่
เนส
ให้พี่ย่าเป็นตัวแทน
สนใจก็
แหมเขาได้
เอาราคาเป็นเงินอะไร
เอาเงินวอนหรือเงิน
วอน
เราสั่ง
ผ่อนเงิน แต่มันน่าดีไงเพราะว่ามันดูสีแล้วมันน่าใช้
แค่ชื่อก็
แต่แค่ตรงนี้มันยังไม่ใช่เท่านั้นแหละสีมันอะ
อืม
แปะ 39กันให้หมดเลยนะ
หนูไประบายเมจิกเหรอ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหดูแม่หน้าแม่
แม่เหนื่อยแม่คันคายแม่ไปเปลี่ยนเสื้อ
ให้แม่กลับก่อนเลย
แม่จัดหนักมากทั้งผ้าพันคอทั้งหัวทั้งหมวก ถุงมือ เว้ย
เห็นรูปแม่ยัง
อย่าลืมใช้นะคะอย่าลืมใช้นะคะทุกคนได้แล้วนะคะพรุ่งนี้หน้าใสแท็กไอจีมาหาเนทด้วย แล้วรวบออเดอร์
ไม่ต้องสวยหรอกเพราะสู้พี่ไม่ได้
ดูก่อนขนาดตาเหล่นะยังมีเขาเลย
อะไร
เขาสวย
โอ้ย
ขี้เกียจตัวเองอ่ะ
ตัวเองมีเขาเหรอเห็นแดดจังตุ่มยัง
แม่ดี
ค่ะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เนสก็บอกว่าอย่าลืมไปหยิกเหม่งอะไรนะสะกิดเหนียงด้วยนะ
โอ้ย โอ้ย กวนสาวเพื่อนสาวเพื่อน
เข้าแถวส่งนายหญิงแล้ว ดูดิส่งนายแล้วนาย
เจอกันนะ เดี๋ยวกลับไปมาร์คตาม จะเทรวมกันหมดเลยครีมที่เกาหลีได้มา
วันนี้เราลงรูปมาร์กหน้ากันทุกคนเลยดีป่ะ
นี่แล้วแขกมาหาเนสด้วยนะ
โอเค
ถ้าใครมาหน้าแขกมาหาเนสน่าจะใส
เอาให้บอลนี่พี่บอลบอกว่าจะเอาไปแปะ
ไม่บอกพี่บอลแล้ว ไซส์มาร์กหน้ามัน free size
พี่บอลบอกว่าจะแปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 안녕하세요
เดินไทยแล้ว
ธรรมดา
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ
คำนี้จำไม่ได้ตลอดเลยอะธรรมดา
อะไรอะมันคืออะไรอ่ะเนส
ไม่รู้คำธรรมดาบ๊ายบายค่ะ
อ้าวแม่
พี่ชาหาที่เปิดล็อกกระจก
พี่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าบ้านเดียว
คลิปไปดีกว่า ถ่ายคลิปไปดีกว่า
ไม่มีเสียงเอาเออ
นี่